ชื่อจริงว่าปทุมวดีพุ่มสว่างจบชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนวัดหนองจอก แล้วมีโอกาสร่วมวงดนตรีของพรภิรมย์เป็นนักร้องอัดแผ่นเสียงต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นปทุมวดี โสภาพันธ์ตั้งชื่อโดยดารารัตน์เกียรติเกิดสุขร้องเพลงตามไนท์คลับและรายการโทรทัศน์ ปทุมวดีเริ่มเล่นละครโทรทัศน์จากการชักชวนโดยเทิ่ง สติเฟื่องรับบทนำในเรื่องรอยมลทินฉายทางช่องห้า ปทุมวดีเลิกร้องเพลงตามไนท์คลับหลังจากมีบุตรกับรอง เค้ามูลคดีทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ปทุมวดีหันมารับงานแสดงละครและภาพยนตร์เพียงอย่างเดียวจนกระทั่งได้เป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ ผลิตละครเรื่องยอดคุณลูก คนอยู่วัดและพ่อดอกประดู่ให้ช่องสามและช่องห้า ปทุมวดีมีบุตรสาวกับรองเค้ามูลคดีคือปัทมวรรณ เค้ามูลคดี ยุ้ย และมีบุตรบุญธรรมสองคนเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปทุมวดีป่วยเป็นโรคไทรอยด์จนร่างกายผ่ายผอม จากเดิมที่มีรูปร่างค่อนข้างอ้วน เธอจึงอาศัยโอกาสนี้เข้าทำศัลยกรรมพลาสติก จนหน้าตาผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปทุมวดีเริ่มพ่ายผอมจากอาการป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษอีกครั้ง ทำให้น้ำหนักตัวที่เคยมี หกสิบ กิโลกรัมลดลงเหลือ สามสิบหก กิโลกรัม และมีภาวะจำอะไรไม่ได้และเป็นโรค เอ แอล เอส